กด สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน
มาแต่สวรรค์พี่น้องเอ้ย ฮุบสินก่อนเลย
ฮุบได้เก็บได้
ญาติ ขอโทษขออภัยสิเปลี่ยนท่านั่งพี่น้องเอ้ยนุ่งสินมาพาสมวยเพิ่นไปออกรถใหม่
ระวังเลย
เลยฮักตาม มาแล้วก็เลยซื้ออันแหนมเข่าบ่นี่เนาะ บ่เคยกินโดนเขาก็เนาะ
บ่เคยแล้วก็สิกินครั้งแรก
แหนมเข่าพระเจ้าว่าให้พันนี่พันใส่แจ่วคนนะเขาบอก เลยซื้อเอามาสู่อันอ้นกิน อยู่เพื่อน
มันเป็นหลอดๆใช่ไหมมันยังมันจะคือหนัง
เข่าแล้วกับหนัง
หนังงัว
หมู หนังหมูตี
หนังหมู
สบายดีจ้า
เบิ่ง มาน้องนัดมาลูกมา
กินยังไงเบิ่งซะก่อนนะ
อืมเบิ่งซะก่อนว่าสิกินเนาะหอมรวมบ่มีเนาะ หรือว่าเขาหามใส่บ่มันได้บ่นี่
<laughs> บอกไปแล้ว
เออเขาไว้ใส่บ่เบิ่ง อืม แซ่บตำแจ่วครับ แซ่บพี่น้อง หนังหมู โอเคอยู่นะ
แหนมเอาเลือกกัน
โอเคอยู่โอเคอยู่
แหนมหนังหมูเนาะ
แหนมหนังหมู ขโมยกับแล่นเอกสาร
น่าสิมีกระปุกนั่นน่ะ
นี่เขาใส่แทน ดีใจอยู่น้ำเพิ่นเพิ่นกันนะ รถมือสองพี่น้องเอ้ยรถก็บ่เป็นรถใหม่ดอก
เยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมมันยังเยี่ยมอยู่รถมือสองมันเป็นรถมือสองนั่นแหละ
อือหือ
ทำนั่นก็โอเคโนนเนาะทำนั่นก็เนาะ
อือหือ โอเคเลย
มันสูงเลยงามเนี่ยมันสูงแล้วรถก่อน
สี่ประตู
มีประตูอีกเนาะ
อืม
อันรายการทางหลังก็เลิกๆได้แก่เครื่องแก่กองได้หลาย ขากแล้วรถลำอัน รถคอยนี่มันน้อยเนาะรถครอบครัวเนาะ
บ้าน้อยกะขนาดข่อยยังมีปัญญาเลย
ค่อยทำ อ้น หู้เลยว่า อันนั้นทางหลังเป็นยังไม่จังห้อนนั่น
เป็นหยัง
ค่อยหมุนแอร์ห้อนขึ้นหลายโพดครับว่า อืมอันบัดนี้พอเห็ดจังซี่แล้วมันเย็นหมดเลยทางหลังครับ
เนาะ
เย็นเย็นเอ้า นั่งนั่นนะฮ้อนฮ้อนเขานั่งนั่นเนาะ
อือฮึ
เย็นแล้วบัดนี้ครับ
เย็นละบ่
อืม ผู้วิธีเลยยังมาโง่หลายเติบพี่น้องอันนี้แล้วคนบ่เคยมีเนาะเขาก็เนาะเอาบ่รู้จักว่าเปิดตาต่ำตาสูงก็ยังบ่เป็น เปิดตาได้ใช้ผัวบ่สอนแล้วก็แล้ว
อืม ทางนี้แห้งแล้วแหละ ยังบ่เคยมีแล้วพี่น้องเอ้ย
มีก็เป็นเองอะแล้ว สั่นๆซัวๆไปแล้ว
ให้แนะนำเจ้าซื้อ
น้องมวยว่าแซ่บ
มา
อืมเราเคยกินแล้วว่าแซ่บ ผมก็เลยลองมึง แล้วจะบอกเขาว่ามันอยากเข่ามันอยากแตกๆในปากเนาะ มันอยากคือยะๆเนาะเขาว่าเนาะ
จะเป็นยังไงเนาะ
อืม
แหนมอัน
จะว่าแนวใด
แหนมทอดนะยิ่งสิคักกว่า
เออมันมันบ่มีข่อยหานั่นแหละ
อืมแหนมทอดนะ
หาตัวนั้นแหละเลยเห็นแต่แหนมเข่านี่แหละว่าเอาแหนมมันนี่มันเป็นอะไรแบบมึง บ่เคยกินจักเทื่อ เขาบอกว่าแซ่บแซ่บเอาโลดว่ะ เอา
นี่ผักเสริม
สองทงนี่ พอแล้วผักหัวละผอกละพาอยู่นี่พี่ ซื้อมาบ่มีบ่อยู่ตู้
เออก็พาร้านกินมี
กับนางนัดบ่ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่ซะ
บอกไม่เห็นแล้ว
บ่มีคนอยู่เดี๋ยวสิปิ้งเป็ดให้กินชนะ
พาร้านกินมีซะ นั่นหิวเขา
เกือบคักๆไปปิ้งเฮ็ดแจ่วขิงเนาะ ซื้อเป็ดมา ให้อ้นน้อยใครแน่ละ
ยังนะ เอายาให้ไปกินอยู่
อืม
ไข่
หักซ้ายหายนะให้มันทันวันงานเพิ่นน่ะ
อืมวาย
อืม
ใกล้แล้วหมอเขาหมอเขาแล้ว
มองเข้าไปได้เนี่ยมันอันนี้ก็วันที่เขาได้แล้วเนาะอ้นเนาะ
โต๊ะ
เสาหกเลยนี่
มันพัดแล้วนี่เจ้าเจ็ด
อืม เสาเจ็ดแล้วพี่น้อง มือห้ามือหกมือมั้งเพิ่นก็เนาะอ้นเนาะ
อืม มา
บอกเราบอกนางมวยนางมวยจะเอารถไป ไปหลายๆคนมันจังม้วนเนาะ อยากมาอย่างไรเขากลับมา เอาอันคันเฮือนเขาป้าไปกันบ่ได้เขายันรถเสีย นางนัดอยู่เฮือนเนี่ย
ดอกไว้ก็ได้
มันบ่ไป นั่น
นัดไปนำ
เราบ่ไป เราบ่มักเดินทางไกลหมู่ เราว่ามันไป
นั่นอยากไปอ่ะ
เออลูกมันไปน้ำเด็กน้อย แล้วก็เด็กน้อยนั่นของลูกอะ
ใหญ่ถึงนั่งนัดซึ่งป้าให้อยู่เพื่อน
อืมการยังนั่นแหละกันยังหาเราแฮงบ่มักไปใส่เราก็บ่ได้มักไปได้พี่น้องเอ้ย ไอ้โลดพ่อแม่นี่เพิ่นมักโลดส่วนตัวของเพิ่นแล้วเนาะอายุอันพวมเริ่มเป็นสาวหั่นนะอ้น เขาโลกส่วนตัวใดเด็กน้อยนะ คันซ้ำนี่เราก็ยังอยากไปนำแม่ได้แต่กับน้องลุงนะ
น้อยนักอันนี้ก็ว่าว่าอืมไปงานแต่งเขาอ้นซื่อๆดอกเพิ่นจังอยากไป
น้อยเนาะ เออคันสั้นแล้วบ่ได้กันเนาะ
อืม
บ่ได้แอวแม่เนาะบ่เคยน้องลุงบ่เคยเห็นแอวแม่
บ่ได้เอาจักเทื่อไปหันไปนี่
แล้วก็บ่เคย งอแงอีกเนาะ
อืม
มีโทรศัพท์เล่นระยะรถสบายแล้วก็เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือ ไปซักกระดาษ
พูดเนาะ แหนมเข่าพี่น้องอ่ะ
จะเข้าใส่ยังเนาะ
มันก็นางมา เข่าเข่าขัวหรือเข่าอะไร
ข่อยก็ว่าเข่าหยังเดี๋ยวนี้นะมันคือเป็น
เข่าบดบอกว่า
น่าจะเป็นเข่าบด
บดของมันจะมันจะขึ้น
เข่าแล้วมามามาบดนี่
เข่าชุบเลยที่บอกหรือว่าเขาดิ เข่าขัว เขาบดแล้วเขาขัว เนาะ
น่าจะบ่สุก
เนาะมันแตกกรุบกระลับนะเขาบ่ยืนว่าซะ
เขาก็บ่จักคือกันแต่ว่า คันแม่นบ่เข้าไปนึ่งมันก็เหนียวแหละ
อืมมันต้องเหนียวขันหนึ่งเนาะข้าวสารเนาะ
อืมคันมันสุกมันต้องเหนียว
อืมเอาลืมเห็นมังเพชรเนี่ยกินกันเลย แหนมมันนะนะข่อยหานั่น แหนมข้าวทอดแบบว่าเขาเห็นเป็นปั้นๆแล้วเขาทอดมันบ่มีข่อยลองหาแหนมนั่นแหละข่อยซื้อมาสู่กินน่ะ มันบ่มีนะแหนมนะฮะ แล้ว ตลาดสามัคคีไซ ไปก็บ่ได้ ซื้อเป็ดมาสู่กันกินนะ เขาเงินกับสมวย
คือตัวบักไงเลยติ
ตัวบักใหญ่เลย
พอแล้ว
เขาเงินกันคนละสี่สิบห้าพัน เก้าสิบควายเรียบร้อยเลย
เขาไป
ภาพซับให้พร้อมเรียบร้อยว่าสิเฮ็ดหยังเขาถามโลดได้
อืม
คันเฮาสิอันลาบเขาก็แล่เนื้อให้โลดได้อ้น
จะแวะตลาดติ
แวะตลาด เพิ่มโทรหาเจ้าเนาะ อืม ก็อยากซื้อนั่นซื้อนี่เนี่ย ก็ แวะเข้าไปซื้อของกินครับ มันจะไปตลอด
เฮ็ดเวียกมื้อเช้านี่ก็ให้อ้นน้อยมาเผา
มา
มันเป็นมาเผา คือว่าคันปล่อยเพิ่นอยู่ผู้เดียวก็คือตื่นไวคันมีคนเผาเลย
มัด ใครแน่เนาะ
อืมบ่ตื่นปานใด
อดเอาดอกเดียวกันยัง สี่ห้าเดือนก็โอเคแล้วเนาะ
อืมทานเป็นละ
อืมก็คานก็สิแห้งคักเลยคานเนี่ย ยิบหน้าคอหลังอัดประตูไว้แล้วแล้วดอก
แฮงบ่มีเวลาเฮ็ดคลิป
ให้บ่มีเวลา สิสิคุบลูกเนาะ
อืม
อันย่านอย่างเดียวคือปลั๊กไฟให้เด็กน้อยครับ อันนั้นนะเด็กน้อยฮะ กำลังคานหาเดือนหกเดือนเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิ คานนั่นแหละเริ่ม
ถ้านางมนต์เพิ่นยังมีเวลาเฮ็ดคลิปยังเฮ็ดคลิปได้
เนาะ
สองผัวเมียเขาเนาะ
อืม
เฮาขนาดว่ามีผู้เอาสวย
มานานกัน ได้ขวบหรือเปล่าเออ
สองปีปลาย
หืม
สองปีปลาย
นี่อืมไว้หืม ไว้เนาะพี่น้องเนาะ แป๊บเดียวเอง สองปีแหละวันเวลาเนี่ย อายุมันบ่ได้นานเด้ออายุ
แต่เฮาก็เฒ่าไปเฒ่าไปแล้ว
ให้มาข่อยก็สี่สิบปลาย
ปล่อยก็แป๊บเดียวนี่สามสิบ
สามสิบแล้วเนาะ
สามสิบเอ็ดละ
อืมย่างไปย่างไปล่ะ
ยับไปยับไป
ยับไปยับไป
เฒ่าแล้ว
เท่าแล้วเฮาน่ะ นั่งใกล้พังนะก็จะ
เด็กน้อยก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเอาผัวไป
นั่งนัดก็ใหญ่น้องลูกก็ใหญ่กัน บัดนี้เขาแล้วบัดนี้เนาะ รุ่นแม่ คัดออกคัดออกแล้วบัดนี้ อืม อ่อน มันเข้าไปแต่ละรุ่นอ่อนนะเนาะ หาก็เคยกินครั้งแรกแหนมมันเนี่ย
นั่นแหละ
บ่คักอันน้ำเท่าแหนมทอดเด้อค่อยว่านะ
แม่นอยู่เขาก็วางซะละ
มันเป็นเข่ากระลุกกระหลับเนาะ มันเป็นกระลุกกระหลับในเข่าเนาะ ลาพี่ลาน้องก็ได้พี่น้องให้นั่ง นั่งเบิ่งกินเนาะไม่เชื่อนะ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เขามารับชม ช่องแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าเผาเบื่อกันเด้อจ้าลาไปก่อนครับบ๊ายบาย คนนะ